สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ นี่ตอนเย็นแล้วค่ะ คือป้าบัวมาก็ทำความสะอาดเนาะนั้นเป็นคลิปนึงเนาะในคลิปสองเนาะตอนเย็นเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นดินที่เราปลูกแล้ว ผสมกองไว้นี่ก่อนเนาะไว้ปลูกเพื่อจะปลูกอะไรเราก็จะได้ปลูกเนาะนี่ ทำความสะอาดอันนี้เป็น กระท่อมน้อยของลูกชายที่เขาเอาไว้รีวิว เนาะนี่ <coughs> เป็นพวก องุ่นหรือเสาวรสนี่ยังไม่ได้ถอนหญ้าถอนอันนี้บ้างนิดๆหน่อยๆค่ะเพราะว่าเรามาทำความสะอาดตรงนี้นานมากเนี่ยค่ะ ทำความความสะอาดตรงนี้นานมากเลยนี่ ทำความสะอาดให้ลูกเนาะ ลูกชาย แล้วก็ทำนู่นหลังนู้นกระท่อมนู้นอีกอันนี้ ก็เอาไว้ตรงกลางเผื่อฝนตกเนี่ยค่ะ ผู้ชายเนาะ มาถึงเขาก็ รีวิวของของเขา แล้วก็ไม่ได้ทำความสะอาดสะอาดอะไรเลยไม่ได้เก็บได้กวาดป้าบัวมาก็ ทำหลังนู้นเสร็จก็มานี่ครึ่งวันมานี่ครึ่งวันทำอยู่นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูนู่นกัน <coughs> ไปค่ะ ห้าสิบห้าสิบอยู่ เดี๋ยวคราวหน้าก็ทำเพิ่มอีกให้สะอาดกว่าเดิม นี่ค่ะ อันนี้เป็นขนุนทองประเสริฐ ปลูกด้วยเม็ดค่ะอันนี้ปลูกด้วยเม็ด นี่โอ้ดก โอ้ ลูกชายบอกว่าแม่เอาไปต้มแล้วคั่วให้กินหน่อยคั่วใส่ กากหมูกรอบๆโอ้นี่ ถ้ามาตอนเช้านี่ก็เอาไปต้มไว้ก่อนเนาะ ตอนเย็นเราก็จะได้ไปคั่วได้อู้เยอะแยะนู่นอู้ยดก อู้ยทองประเสริฐสุกแล้วอร่อยแต่บ้านที่บ้านน่ะก็กินแต่เด็กๆเนาะ ผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยกินกันเพราะอะไรมันหวาน หวานไปค่ะ ไปนู่นกัน อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองปีนี้ติดดอกเยอะมากค่ะ <coughs> ลูกชายดูแล นี่ แต่ว่าเขาจะติดลูกหรือเปล่าแล้วก็จะสลัดดอก ทิ้งยังไงสลัดลูกยังไงก็ ป้าบัวก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะ มีสี่สี่ต้นที่สมบูรณ์หน่อยนึง เพราะว่าเขาอยู่ที่ต่ำ ทุเรียนทุเรียน <laughs> ตกหลุมตกหลุม นี่ ดอกเป็นพวงเลย อันนี้ก็อยู่ประมาณสิบปีแล้วค่ะ ป้าบัวขายผักได้ปีแรกซื้อมาปลูกเนาะ ช่วงนั้นทุเรียนแพงมาก แพงเนาะมัน ที่เนื้อทุเรียนทุเรียนลูกทุเรียนนะมันแพงแล้วนึกอยากปลูก ก็เลยซื้อมาปลูกเนี่ยค่ะ นี่เป็นรุ่นแรกเลยสิบปีแล้วค่ะ สิบปีแล้ว นี่ <coughs> อันนี้ต้นหนึ่ง สี่ต้นเนาะ สี่ต้น เดินมาทางนี้นี่ เดี๋ยวก็ต้องมาทำตรงนี้อีกนี่ทำความสะอาดตรงนี้ อันนี้ไว้เก็บข้าว ข้าวไว้ไปสี ข้าวหอมมะลิ เดินจากบ้านนู้นมามาบ้านนี้ <laughs> อันนี้เป็นบ้านของพ่อ อันนั้นเป็นบ้านของลูก <laughs> บ้านลูกเพื่อไว้รีวิว ของนี่ เห็นไหม เมื่อเช้ามาลกลุงลัง เราก็เก็บทำความสะอาดกัน ย้อนแสงหน่อยนะคะ นี่ เห็นไหม ตรงเนี้ยมันก็ยังไม่เรียบร้อยดี แต่ก็ยังดีละ ประมาณนึง นี่เราก็เผาเนาะ ใช้วิธีเผา น้องกำลังดับไฟเพราะว่าเราจะเข้าบ้านละ เดี๋ยวมาดูเต็นท์ตรงนี้นี่ <laughs> เมื่อเช้านี่มาลกมากนี่ เนี่ยค่ะ เก็บมาตรงนี้มาเผากันนี่ ขี้วัว อิฐ นี่ น้องกำลังดับไฟบอกว่าเราไม่อยู่นี่ต้องดับ ไม่ได้ไฟมันอันตราย แบบสะเก็ดไฟไปติดนู่นติดนี่ไหม้นู่นไหม้นี่ไม่ดี เนี่ยค่ะ เก็บประมาณนี้ อันนี้เป็นพวกขยะที่ว่าเราอาจจะขายได้เอามากองไว้นี่ก่อน นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเก็บลูก ขี้เก็บเนาะเก็บเกเก็บเก่าลูกชายซื้อมา แล้วเขาใช้ไม่หมด นี่อยู่นี่ถุงปุ๋ยขาดก็เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวป้าบัวจะเอาใส่ถุง ใส่ถุงปุ๋ย เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่วันนี้วันนี้จะเอาไปเอาอาหารให้หมู <laughs> ไปเอาข้าวให้หมู ลูกมาแล้วไปแล้ว ลูกชายมาแล้วไปแล้ว มาสั่งงาน แม่ยังไม่ได้เอาข้าวให้หมู นี่ ด้านนี้ก็จะนี่ เมื่อเช้านี้มาลกลุงลัง เก็บทำความสะอาด เนี่ยค่ะ นี่ ความสะอาดรวบรวมตรงนี้เราก็ ไว้นั่งกินข้าวเนาะนี่แค่ แค่ไม้ไม่ค่อยดีหรอกแต่ก็เราก็ยังพอนั่งได้ เมื่อเช้าตรงนี้รกมากป้าบัวเก็บออกไปเผาหมดแล้ว นี่ นี่ ลูกชายมานอน หรือพ่อนอน <laughs> นอนตรงนี้ ขามณี ขามณีจ๋า ขามณีขามณี เนี่ยค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็อู้ เนาะผู้ชายอยู่ นี่ ด้านนี้ก็ เนี่ยค่ะ เก็บทำความสะอาด แล้วก็เผาอยู่ด้านนี้ เผา อันนู้นก็เป็น ผลไม้ ผสมผสานแล้วมะม่วง ปีที่แล้วปีที่ผ่านมานะดกมากแล้วทีนี้ก็เอาไปกวน ส้มแผ่นก็ กินไม่หมด เอาขายเป็นลูกก็ขายไม่ออก ลูกชายแบบอุ้ย ตอน ทำสาวแต่มันทำเกิน แม่ไว้สักกิ่งเลยโกนหมด โกนหมดเลยดู เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวป้าบัวจะไปเอาข้าวให้หมูก่อนแล้วก็จะเข้าบ้านละ ทำทั้งวันละเหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยแล้ว นี่ ทางนี้เราดับไหมเนี่ยทางนี้เราดับไหม <laughs> ควันกุยกุยอยู่นี่เนี่ยค่ะ ก็มีแต่โครงเนาะก็ยังไม่เสร็จ <laughs> ไม่เป็นไร เราพออยู่ได้มุงแบบกันแดดกัน กันแดดกันฝนก็ยังดีอยู่แล้วล่ะ กระท่อมเรา บ้านน้อยเราบ้านสวนเราเนาะ จ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ก็ สวัสดีปีใหม่อีกรอบเนาะขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ คลิปนี้ป้าบัวขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ